วันนี้
ถ่ายด้วย
เป็นวันที่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
8 ธันวาคมนะครับ
ช่องเท้าโบ
วันนี้
หน้าอก
เรามานั่งแก่งนะครับที่ ไอ้ตอนนี้เรียกแก่งอะไรนะ
เป็นต้นน้ำแม่กลองครับ
ต้นน้ำแม่กลองนะครับอันนี้เรามานั่งล่องแก่งดูนะครับ
ต้นน้ำแม่กลอง
ซึ่ง
ใช่เขาบอกใช่ใช่
ต้นน้ำแม่กลอง
เนี่ยไปถึงนู่นเลยใช่เมื่อวานเขาบอก
ดูสิครับว่า น้ำ ไหลค่อยๆนะครับแล้วก็ ทิวทัศน์รอบ ลำน้ำเนี่ย เขียวสวยงามนะเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ อากาศก็เย็นสบายไม่หนาวจัดนะครับ น้ำก็ไม่ได้เชี่ยวนะ ชิวๆนะครับอย่างเงี้ย ฟังเสียงน้ำสิครับว่าเสียงน้ำเป็นยังไงนะครับ นะฮะ ดูหินระหว่างทางนะฮะว่าสวยขนาดไหนนะครับ
เย็นเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ ไหล ลำก็ ทยอยลงมาล่องน้ำกันเป็นแถวเลยนะครับ
ไม่มีแดดเลยนะเรานึกว่านั่งตากแดดถ้าเป็นล่องแก่งนะมันต้องใส่หมวก กันน็อก กันหินกันต้นไม้ ใส่ใช่ไหมเออจริง
ดู
เข้ามาล่องเป็นวันเลยแล้วไปนอนกลางป่าแล้วล่องต่อ
สองข้าง ฝั่งนะครับ เห็นมีต้นไม้เขียวชอุ่มเลยนะครับ
ขากลับก็นั่งรถกลับ สนุกดีแล้วก็บินจากแม่ฮ่องสอนกลับเชียงราย
ครับเขากวางเขาสีดา
สวยจังไง เอามาฝาก
ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นมะเดื่อ ซึ่งมีลูกสนออกตามต้น อยู่ข้างบนคือมะเดื่อ
โอเคนะครับเอาเท่านี้ก่อนนะครับ
คนกินได้สัตว์กินได้